เหมือนแมลงทับเลยอ่ะ โอ้ย
ฟาดประสันว่า
สีแมลงทับเลย
พูดฟาดมีดพูด เอ้าเมื่อกี้ก็ยังถ่ายอยู่
ใจดีก็เห็นลูกสาวมา
เห็นลูกสาวกันเนี่ย มันละคนละความรู้สึก มันเสียหายลงทีนี่ เด็กตาดำๆ
เออ
เมื่อวานเพิ่นบอกกับพ่อเด้เพิ่นบอกกับพ่อเพิ่นเสียงเพิ่นเขียนกับแม่แม่นั่นแม่ก็เลยอันเปิดออกความให้พ่ออ่านเด้ว่าลูกสาวเป็นห่วงเพิ่นเขียนว่าเป็นห่วงนะแม่แต่จังซี่ มีน้องแล้วแต่จังซี่เพิ่นว่า แม่นุชเปิดให้เมืองหน้าดีใจลูกสาวเขียนหาสิก็เลยว่าเพิ่นเว้านั่นเพิ่นเว้าหยอกพ่ออยู่เด้ซะดอกมื้อก่อนเว้าหยอกพ่ออยู่เพิ่นว่า พ่อ มีน้องอย่าลืมหนูเด้อเพิ่นเนี่ย
น้องยูทูบกำลังกินมาแล้วครับ
เดี๋ยวเจอน้อง YouTube มา ลูกสาวคนโตตกกระป๋อง
ไม่ ลืมไม่ลืมเพราะว่าเราคิดว่าเราจะมีผู้หญิงแค่ลูกสามคนไงซอก็ได้ครบแล้ว ลูกสาวสามคนแล้วก็ลูกชายหนึ่งที่เราอยากได้ไงที่เราอยากได้มันต้องมีคนที่สืบแทนน้องแทนแนวอยู่แล้วนะ ไป พุทธังโดยธรรมโดยสังฆโดย โลกสังฆัง ไป สวยสวยชุดนี้ดูโมเดิร์น ดูโมเดิร์น
เอออู้สวย
สวยสวย
โอ้ซบเต็มปากเลยวะ สวยเลย
โอ้สวย
สวยกีฬาน่ะมาสวย กีฬาน่ะมาสวย
จะนำบอด